แล้ววันนี้นะครับในรายการของท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับนะ
ค่ะ
ก็ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าในแง่ของการออกแบบถ้ามันผิดก็คือผิดนะลองฟังเสียงท่านนายกช่วงนี้ดูครับ
อันนี้ตัวดิฉันเอง ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ รับไม่ได้กับเรื่องนี้รับไม่ได้ว่าจะไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ตัวดิฉันเองตามอย่างใกล้ชิดก็ได้กำชับไปแล้วค่ะกับทั้งตำรวจทั้ง DSI ว่าถ้าในกระบวนการเซ็นต่างๆมันผิดตั้งแต่การ approve การอนุญาตก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วยังไม่ต้องพูดเรื่องตึกถล่มเลยการออกแบบออกมาเนี่ยการตั้งนู่นนี่นั่นในตึกเนี่ย condition ของมันนะคะ ถูกหรือยัง ถ้ามันผิดแล้วมันก็คือการผิด
ดิฉันรับไม่ได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย
ครับ นอกจากนี้นะครับท่านนายกก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะให้ตรวจสอบตึกอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือรัฐบาลก็จะช่วยเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเมียนมานะครับสัญชาติไหนก็ตามและหากมีเหตุฉุกเฉินแบบนี้รัฐบาลก็เตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆเอาไว้แล้วโดยเฉพาะเรื่องของ Cell Broadcast ยังไงแล้ว
ค่ะ ส่วนระบบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast นะคะนายกเองเนี่ยยืนยันบอกว่าระบบนี้เนี่ยรวดเร็วแม่นยำหากเกิดภัยพิบัติก็แจ้งเตือนได้เลยทันทีพร้อมใช้งานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ได้ลงทุนเรียบร้อยแล้วจ่ายสัญญาเรียบร้อยมันก็มีไทม์ไลน์ว่าจะมาเดือนกรกฎาคมก็คุยกันบอกว่าอาจจะปลายกรกฎาหรือไปตรงต้นสิงหาดิฉันก็ย้ำเลยค่ะกับท่านรองนายกนะคะว่าไม่ได้นะคะกรกฎาถึงไปปลายสิงหาเนี่ยนานเกินไปเราพูดว่ากรกฎาก็คือกรกฎาและอยากให้อยู่ภายในต้นเดือนหรือกลางเดือนอันนี้ก็เร่งไปสุดฝีมือนะคะ
คุณผู้ชมทุกคนเป็นสักขีพยานร่วมกันนะครับกรกฎา ไม่ต้นเดือนก็ กลางเดือน
ค่ะ
ถ้าปลายเดือนมันนานเกินไปท่านนายกบอกแบบนี้นะครับโดยเดี๋ยวเขาจะมีการทดสอบกันอีก2ครั้งก็คือวันพุธที่7แล้วก็อังคารที่13พฤษภาคมที่พื้นที่มันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆเนาะ
น่าจะได้ใช้พร้อมกัน ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะทดสอบในระดับประเทศนะที่แบบว่ามันจะเตือนทั่วประเทศเลยอ่ะ
ถ้ามีเสียงดังก็อย่าตื่นตระหนกตกใจ
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งในข่าวข่องช่อง7นี่แหละ
ใช ใช่แต่ว่าทีนี้ชาวบ้านเขาก็มีเสียงสะท้อนไงบอกว่ามือถืออย่างมือถือรุ่นเก่าอ่ะข้อความก็ไม่ได้รับไงหรือบางทีแบบข้อความที่แจ้งเตือนเข้ามาแบบมันอยู่ข้างหน้าแป๊บนึงแล้วมันก็หายไปถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ขึ้นนานๆแล้วก็ขึ้นถี่ๆ
ครับ อ๋อ อ๋อให้มันขึ้นก่อนเอาให้มันขึ้นก่อนให้มันเตือนก่อน
ให้ค้างไว้ แต่กรกฎาคมนะ
เนาะ
ค่อยว่ากัน
นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ